สวัสดีครับกรุงไทยครับ
สวัสดีครับผม
เป็นธนาคารที่วันนั้นเนี่ยโอ้เงินเข้าธนาคารเยอะเลย
ครับผม
วันศุกร์ที่ผ่านมา เพราะว่าพลิกชนะ ใครนะ เพชรมงคลอภิติศักดิ์เป็นไงวันนั้น
ครับผม
ได้อัดฉีดเยอะไหมครับ
ครับ ได้หมื่นเดียวครับ
รอ
ครับผม
อัดฉีดจากใครอ่ะ
ก็ สจ.โอเล่ครับ
สามยก เอ้ยสามหรือสี่สามยกเราเป็นรองเขาเนาะ
ครับ
เป็นรองห้าหกหนึ่งเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
เออไม่ได้เตะขายกสี่ก็พลิกชนะ เป็นไงฟอร์มวันนั้น
ใช่ครับ
ฟอร์มวันศุกร์ที่ผ่านมาโอเคปะ
ก็โอเคครับ พอใจครับ ครับ พี่เขาก็ใหญ่ครับ
คือ เออ แต่ชนะมาได้ แต่ว่าตัวเราอ่ะตัวเล็กนิดเดียวเองทำไม weight ใหญ่จังอะ
น้ำหนักเยอะครับ
รอต้องต่อย weight ไหน
118 119 ครับ
ไฟท์ที่เราต่อยอะไร
ไปแล้ว
สิบเก้าปะ
19 ครับ
โอ้มันใหญ่ไปไหมอ่ะ
ก็
หรือว่าประมาณนี้
ก็ประมาณเนี้ย 118 ก็ได้ครับ
ถ้าต่ำกว่านี้ก็ไม่ไหวนะ
ใช่ครับ
เออก็ก็น้ำหนักเยอะสิบแปดสิบเก้าโอ้จริงๆสายเพชรยินดีเนี่ยคู่เยอะเหมือนกันนะ
ครับผม
เออพวกเอ่อปืนกลเสาโทถึงไหมถึงยัง
ก็ขอทำฟอร์มก่อน
ยังดีกว่าขอทำฟอร์มก่อน
ครับผม
นะครับ ฟอร์มหลังเป็นไงบ้างเราอะ
ชนะหยกคีรีครับ แล้วก็ชนะเสือภูเขา แล้วก็มาชนะเพชรมงคลครับ
เฮ้ยสามไฟต์ติดแล้วนี่ไม่ขี้เหร่นะใช้ได้อยู่
ครับผม ครับ
เออ เพราะว่าสายเพชรยินดี weight นี้ก็เยอะนะครับ พวกอะไรอะพวกเพชรไทยแลนด์เพชรอนุวัฒน์อะไรพวกนี้
ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
อืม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 ก็ทำฟอร์มไปเรื่อยๆก่อน
ใช่ครับ
นะครับ เป้าหมายมีไหมหลังจากนี้
ก็ทำฟอร์มก็อยากเป็นเหมือนกันครับ
แชมป์ทรู
แชมป์ก็อยากชิงอยู่แล้วครับ
อยากชิงอยู่แล้วนะเป้าหมายของนักมวยทุกคนแต่ขอทำฟอร์มไปก่อนแล้วกัน
ครับผม ครับผม ทำครับผม
นะครับ มาอยู่ทีเด็ดเก้าเก้ากี่ปีแล้วเนี่ย
6 ปีแล้วครับ
หกแล้วเหรอไอ้กรุงไทยกับเพชรเมืองศรีใครมาก่อน
ครับผม ผมมาก่อนครับ
อ๋อ อายุเท่าไหร่ไหมเพชรศรีเท่าไหร่สิบเก้าเท่าไหร่
20 ครับ
ยี่สิบโอ้ปีหนึ่ง
ครับผม
นะครับ ก็ไล่เลี่ยกัน อ่ะก็ฟอร์มดีมากนะครับ ฝากแฟนคลับติดตามเชียร์กรุงไทยหน่อยครับ
ก็ฝากแฟนคลับติดตามพวกค่ายทีเด็ด 99 ครับ ช่วยติดตามเชียร์ด้วยครับ
อืม
สู้เต็มที่ทุกไฟต์แน่นอนครับ
อืมอืมอืมช่วงหลังนี่นักมวยในค่ายทีเด็ดเก้าเก้าแพ้นี่อายเพื่อนเลยนะ
ครับ
ใช่ไหมถ้าแพ้นี่โดนล้อเลยนะ
ครับผม
เพราะว่าชนะทุกคนเลย วันนี้ใครต่อยเนี่ยยอดอีทีแล้วมีใครอีก
เจออีกทีครับ
คนเดียว
ครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับน้องชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ